สวัสดีครับ วันนี้ที่ไร่สปช เรามาอัดคลิปกันบนหลังคา นะครับ คราวที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องพลังงาน episode ที่แล้ว วันนี้เรามาต่ออีก episode หนึ่งก็คือคราวที่แล้วเราพูดถึงพลังงาน แต่เรายังไม่ได้พูด ถึงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเราก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์มีหน้าที่รับแสงแดดแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าของเราใช้ พวกนี้สำหรับ ระบบแสงสว่างนะครับ นะมันก็จะติดเองในตอนกลางคืน กลางวันมันก็รับแสงแดดมาเก็บเอาไว้นะครับ นี่หนึ่งแผงหนึ่งแผงต่อหนึ่งหลอด นะครับ เราก็มีอยู่หลายหลอดก็ใช้หลายแผง ครับ ส่วนพลังงานห้ากิโลวัตต์ของเรา มาจากไหนมาจากนี่ครับ นี่ครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ของเรา บนหลังคานะครับ นี่ มีสอง string หนึ่ง string หมายความว่าไงเนี่ยอันนี้หนึ่ง string นี่คือทั้งชุดนี้ ทั้งชุดนี้คือหนึ่ง string ส่วนอีก string หนึ่งก็คือ ทั้งชุดนู้นอันนั้นคือสอง string ชุดนี้กับชุดนี้มารวมกันเอามาขนานกันสอง string มาขนานกันมันเป็นการเพิ่มกระแสนะครับแต่โวลต์จะเท่าเดิม โวลต์ของเรานี่ก็จะมีแผงละสี่สิบแปดโวลต์สี่สิบแปดถึงห้าสิบโวลต์เนี่ย ประมาณเนี่ย คูณไปหกแผง นะ หกแผง ก็ได้ประมาณสามร้อยโวลต์ เอามาอนุกรมกันมันโวลต์มันจะเพิ่มขึ้นครับ แผงนู้นก็โวลต์เท่ากันเอามาขนานกันก็จะได้กระแสเพิ่มขึ้นโวลต์เท่าเดิม นะครับ แผงนี้เราติดมาแล้วสองปีไม่เคยทำความสะอาดเลยจะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะมีพวกขี้นกนะฮะขี้นก แล้วก็พวกฝุ่นพวกคราบ อะไรเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง มันจะต้องมีการล้างทำความสะอาดกัน แต่ของเรายังไม่ได้ล้างนะครับ อาจจะต้องมีการล้างกันเร็วๆนี้ฮะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากบนแผงแล้วใต้แผงก็มีกิจกรรม ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นด้วย นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยอ่านั่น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  ไข่นกพิราบนะครับ มันจะเข้ามาออกไข่ในนี้แล้วก็เติบโตกันอยู่ข้างใต้นี้เลยครับออกเป็นตัวแล้วก็โตกันใต้นี้เลย เป็นเมืองนะครับตอนนี้อยู่กันเป็นเมืองมีสองเมืองนู่น สติงนู้นก็อีกหนึ่งเมืองนู่นมีมีลูกไข่มันก็ยังมองเห็นอยู่นะ นั่นนะ มีทั้งฟักแล้วและยังไม่ฟักแล้ว อ่าสองปีมานี่ก็ผลิตมาได้หลายรุ่นแล้วบินออกไปเป็น หลายตัวเลย สองแผงนี้มีประชากรนกที่บินได้ประมาณยี่สิบตัวนะเห็นมันเคยบินขึ้นไปพลึบเลย นะครับอันนี้ก็คือระบบ ห้าพัน วัตต์ก็คือห้ากิโลวัตต์ จะสังเกตเห็นว่าแผงของเรา อ่าหลังคาของเรามันจะเอียงเห็นไหมครับ มุมเอียงขนาดนี้แหละก็คือมุมเอียงประมาณสิบห้าองศา ซึ่งเหมาะสำหรับดวงอาทิตย์ของเราที่จะส่งมายังพื้นโลกในประเทศไทยเนี่ย มันจะไม่ได้ตั้งฉากกับพื้นโลกจริงๆหรอกครับ มันจะมีตั้งฉากจริงๆในประมาณเดือนเมษาที่ว่าดวงอาทิตย์จะลงกลางหัวของเราแล้วก็ไม่มีเงาอันนั้นน่ะมันเป็นไปได้แค่ไม่กี่วันหรอกครับในหนึ่งปีแต่ส่วนใหญ่แล้วในตลอดทั้งปีเนี่ยดวงอาทิตย์ของเราจะอ้อมลงไปทางทิศใต้นิดๆประมาณสิบห้าองศาเพราะฉะนั้นการติดตั้งก็ควรจะติดตั้งให้มันเอียงสิบห้าองศาเพื่อรับกับ ดวงอาทิตย์ได้แบบมากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องขยับแผงแบบอัตโนมัตินะฮะไม่ต้องใช้กลไกอะไรของมันเราฟิกไว้เลยนะครับ ก็ วิธีการติดตั้งก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็มีแค่นี้นะครับส่วนวิธีการติดตั้งจะมีตัวเหล็กตัวน็อตยึดอะไรเนี่ยมันมา ทางผู้ขายเขาก็ มันก็มีเป็นชุดของมันนะครับ มันมันของจำเป็นจะต้องมีนะครับเห็นไหมน็อตยึดอย่างเงี้ยมีคานข้างล่าง คอยรับแผงแล้วก็มีน็อตยึดแผงอีกที แล้วก็ตัวคานนี้ก็จะมายึดกับ โครงหลังคา ยึดอยู่กับแนวเนี่ยแนวน็อตพวกนี้ครับ ซึ่งข้างใต้นี้มันจะมีคานเหล็กก็ต้องยึดให้ตรงกับคานเหล็ก บนหลังคาของเรา โอเคนะครับพอจะเข้าใจกันแล้ว โอเคครับนี่คือระบบ โซลาร์เซลล์ ครับ episode ที่ว่าด้วยเรื่องไฟฟ้า ต่อจาก ครับก็ขอขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ